คลิปนี้พามาสาธิตวิธีการติดตั้ง flow meter เครื่องวัดแรงดันน้ำที่หัวจ่ายน้ำในสวนของเรานะครับ เดี๋ยวให้พี่ตะสาธิตให้ดูว่าเราจะติดตั้งยังไงครับ
ครับก็การติดตั้งนะครับมันจะมีสอง สองแบบด้วยกันติดตั้งเป็น flow meter อย่างเดียว หรือจะเป็น flow meter ที่ร่วมกับ pressure gauge นะครับเราเพียงแค่ถอดตัวนี้ออกมาอย่างเดียวนะครับถอดออกมานะครับแล้วก็ติดตั้งเป็น flow meter อย่างเดียวก็ได้นะครับ flow meter อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นหัวที่เราใส่มาทดลองนะครับ
อ่าตัวนี้
อ่าแล้วก็ทำการเอาเกลียวตรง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 นี้นะฮะ เกลียว ตัวนี้ติดตั้ง flow meter อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะฮะเราก็เอาหัวน้ำที่มีอยู่ในสวนเราเนี่ยใส่ไปตรงนี้นะครับ
อืม
เราก็ขันเข้าไป
แค่นี้ง่าย
แค่นี้เสร็จแล้วครับก่อนเปิดน้ำเราก็ ถ่ายรูปไปก่อน
ๆครับ
อ่าถ่ายรูปไว้นะครับแล้วเราก็ทำการเปิดน้ำแล้วก็จับเวลานะครับ
ครับ
หนึ่งนาทีสิบห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำที่สิบห้านาทีนะครับเปิดสิบห้านาทีเปิดน้ำแล้วก็จับเวลาเลย
อ่าโอเคครับ ครับ
นะครับแล้วก็พอสิบห้านาทีปุ๊บเราก็หยุดเวลาแล้วก็มา มาดู มาดูตรง พอครบสิบห้านาทีใช่ไหมครับเราก็มาปิดมาปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาเลขค่าตรงนี้ครับมาลบกัน
ครับ อ่า
นะครับมันจะได้ค่าออกมาแล้วก็คูณสี่
อ่า
มันจะได้ออกเป็นหัวต่อชั่วโมงออกมานะครับแค่นี้เราก็เราก็ทราบแล้วว่าหัวเนี่ยมันออกเท่าไหร่นะ
ครับ อ่า ครับ
error ก็จะค่อนข้างน้อยละฮะ
ครับ
ประมาณนี้
นะครับอันนี้การติดตั้งง่ายๆ
ติดตั้งง่ายๆเบื้องต้นนะครับ
นะเบื้องต้นนะครับแล้วก็
อ่า อีกชุดหนึ่งจะมีเป็น
อีกชุดหนึ่งก็จะมีตัว pressure gauge ด้วย
pressure gauge ด้วย
ครับ pressure gauge เนี่ยพี่ตาอธิบายหน่อยว่าเราเอาไว้ดูอะไร
นะ pressure gauge เนี่ยมันเอาไว้บอกค่าแรงดันภายในท่อ
ครับ
นะครับถ้าสวนไหนนะครับที่ใช้ระบบ รุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยทากาวกันนะครับ
ครับ
พอมีแรงดันเข้ามาในระบบท่อเนี่ยท่อจะหลุดใช่ไหมครับที่สวนชอบท่อหลุดท่อหลุดบ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องควรทากาวใช่ไหมครับทากาวเพื่อต้องการให้แรงดันมันเพิ่มขึ้น
อือฮึ อ่าครับ ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วในจุดต่างๆนะครับยิ่งน้ำรั่วเนี่ยยิ่งเสียเงินเสียค่าไฟเสียค่าน้ำต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า ค่าค่าการจัดการอีกหลายอย่าง
มากมายนะครับก็ทากาวให้จบนะครับแล้วก็เอา pressure gauge มาติดเพื่อให้แรงดันมันเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าไม่ทากาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะหลุดถ้าเกิดว่าในแรงดันมีระบบแรงอัดนะครับ
อ่าอ่า ครับ
คือระบบน้ำน้อยต้องใช้แรงดันที่ค่อนข้างสูงนะครับหนึ่งบาร์
ครับ
บาร์ครึ่งสองบาร์
จะติดตั้งทั้งสองแบบในตัวเดียวกันจะติดตั้งยังไง
จะเป็นรุ่นนี้จะมีทั้งเกจวัดแรงดันนะครับแล้วก็จะมี
อ่า อ่านี่ครับมี pressure gauge แล้วก็ตัว flow meter
flow meter นะครับ
วัดเลย
ตัวนี้ก็คือที่อยู่ในปั๊มนะครับในปั๊มจะบอกถึงตัว
ครับ
H นะครับ H แล้วก็จะบอกตัวนี้เป็นเป็นบาร์แล้วก็ตัว
ครับ
Q ก็จะบอกตรงนี้
อ่าปริมาณน้ำอ่าใส่ปึ๊บ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ที่มอเตอร์สเปคมอเตอร์เขาก็จะบอกมานะครับว่า
ครับ อ่า
ตรงที่มอเตอร์เราเนี่ย H เท่าไหร่นะครับแล้วก็
ครับ อ่า
Q เท่าไหร่นะครับ
เพื่ออะไร โอเคงั้นเดี๋ยว
ซึ่ง H กับ Q เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวติดไว้ไว้คลิปหน้า
อ่าติดไว้คลิปหน้านะครับมาดูกัน
เราจะมาทำให้ดูกันอ่า
อ่าเนี่ยตัวนี้เราก็จะบอกแล้ว
อ่าให้ดู ครับ
ตรงเนี้ยสมมติเราอยู่ปลายสวนเนี่ยไอ้ปลายสวนเนี่ยแรงดันมันเท่าไหร่โฟน้ำมันเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
อ่า ติดไปเลยตรงนี้นะครับ เรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ
นี่ครับก็จะดูได้ทั้งแรงดันน้ำที่จ่ายจากท่อขึ้นมา
อ่า ใช่
เสร็จปุ๊บพอออกจากนี้ไปขึ้นไป
คิว
คิว คือปริมาณน้ำ
ปริมาณของน้ำที่ออกที่หัว
ที่ออกที่หัวก็จะได้เป็นค่าความแม่นยำมากขึ้น
ครับ แม่นยำมากขึ้น
นะแล้วก็แรงดันก็คือเช็คเรื่องของการรั่วของท่อได้ด้วย
ได้ด้วย
อ่านะครับ
มันเช็คได้คือมันก็คือถ้าในระบบมีแรงอัดเนี่ย
ครับ
ในระบบมีแรงอัดเนี่ยแรงดันมันจะต้องขึ้นแต่ถ้าระบบไม่มีแรงอัดเนี่ย
อ่า แสดงว่าต้องมีปัญหา
น้ำมันจะรั่วที่อื่น แล้วเออมันมันจะมีปัญหา
แรงดันจะน้อยลงก็จะดูจากนี้ได้เป็นการดูเพื่อ
ใช่มันจะน้อยลงดูจากนี้ได้ ไม่
สามารถวิเคราะห์เบื้องต้นได้ว่าน้ำเรามีปัญหาตรงไหนอ่านะครับอันนี้นะครับเป็น
รั่วหรือไม่รั่วประมาณนั้นฮะ
ตัว ทั้งเรื่องของ flow meter ที่เอาไว้วัดปริมาณการจ่ายน้ำ
การจ่ายน้ำ
แล้วก็ตัว pressure gauge ที่ เป็นตัววัดแรงดัน
pressure gauge อ่า
นะครับถามว่าต้องติดทุกหัวไหมก็ไม่ต้องประมาณหัวกลางท้ายแปลงเพื่อวัดแรงดันเฉลี่ย
ไม่ต้องไม่จำเป็น ใช่ แต่เราสะดวกตรงที่ว่าถ้าหัวน้ำมันหลุดเนี่ย
ครับ ครับ
มันหลุดออกหัวสองหัวเนี่ย
อ่า
ซึ่งในนั้นแรงอัดมันเยอะมันหลุดออกปุ๊บเนี่ยเกจมันจะตกลง
ครับ อ่าเราก็จะดูตรงนี้ได้
อ่า เฮ้ยเกจตกปิดปกติแล้วแสดงว่ามี
อ่า
หัวน้ำในแปลงเราเนี่ยหลุดแน่นอนใช่ไหมฮะก็คือไม่ต้องคอยขับมอเตอร์ไซค์ไปเดินดูว่าเฮ้ยหัวน้ำหลุดหรือเปล่าประมาณเนี้ย
อ่าโอเคปกติ ดู <laughs> อ่า นะครับ
ใช่
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับตัว
อืม
flow meter แล้วก็ตัว pressure gauge หรือทั้งระบบทั้งเซตนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ที่
ครับ
หน้าเพจของ ทีเทค Technology นะครับหรือไปที่ร้าน
ครับ
ทีเทค ได้เลยนะครับอยู่ติดกับปั๊ม
ได้ครับ
พี ที ก่อนถึงแยกเนินสูงถนนใหญ่หาง่าย
หาง่าย
นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตานะครับที่มาแนะนำทริคแล้วก็ความรู้ดีๆในการติดตั้งระบบวัดแรงดันหรือระบบการจ่ายน้ำต่างๆในสวนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคอนเทนต์ดีๆระหว่างควายดาวเกษตรแล้วก็
ครับ ครับ
ทีเทค เทคโนโลยีจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ